เดี๋ยวก่อนนะ ผมไม่มี perk ซะด้วยสิมันก็อาจจะเล่นยากสักนิดนึงเพราะว่าตอนที่ผมเล่นตอนนั้นนี่คือแบบ อ้าว เฮ้ยโอ้โห คราวหลังโทรบอกกันบ้างนะแบบผีมาแล้วอะไรเงี้ยและตอนนี้ Home Sweet Home Survive ก็เปิดให้เล่นแล้วนะครับรอบนี้นี่คือไม่ใช่ตัวทดลองแล้วนะ เป็นตัว Open Beta แล้วและที่สำคัญเลยก็คือ ตอนนี้เนี่ยแบบอยู่ใน Steam ราคา139 บาทเองเป็นเกมของคนไทยด้วยนะแบบเป็นคนไทยสร้างนะราคานี่ไม่ถือว่าแพงเลยนะเอาจริงๆก็ราคาจับต้องได้เลยนะครับ ก็พอดีเลยผมก็ชอบเล่นเลยนะผมเล่นตอนช่วงทดลองมาก็เยอะเลยนะครับเยอะเลยโอเคเดี๋ยวไปหาห้องกันดีกว่านะครับ นะมันต้องสอนเล่นนะเพราะว่าผมนี่เล่นมาแล้วนะเล่นมาแล้วอันนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะดูจากเวลเอานะดูจากเวลเอาก็คนอื่นก็เวล5เวล9เวล8นะแล้วก็ผีนะเวล8แล้ว <laughs> ดูดิผมคนเดียวที่เวล1จะรอดเหรอที่สำคัญเอามากๆเลยก็คือ ด่านใหม่ซะด้วยนะครับด่านใหม่ซะด้วย ผมไม่เคยเล่นซะด้วยนี่คือครั้งแรกเลยนะบอกไว้ก่อนอันนี้คือครั้งแรกเลยครับครั้งแรกที่ผมได้เล่นด่านนี้สำหรับคนที่แบบยังไงแบบ อยากรู้ว่าเฮ้ยพี่เกมนี้มันเล่นยังไงนะก็คือง่ายๆเลยเราต้องทำพิธีกรรมอันเนี้ยให้ได้3ที่นะครับให้ได้3ที่ นะแต่การที่จะทำพิธีกรรมได้เนี่ยเราจะต้องเอาตะปูสังขวานอนแล้วก็ ธูปนะครับ เพื่อที่จะมาทำ พิธีว่างั้นเถอะ พอเราทำได้ครบ3ที่เนี่ยก็จะเหมือนกับ Dead by Daylight Dead by Daylight เนี่ยมันต้องเดี๋ยวมีคนตายแล้วอะ Dead by Daylight เนี่ยมันจะต้องแบบยังไงอะมีต้องไปเปิดประตูแล้วก็หนีได้ใช่ไหมส่วนเกมนี้เนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกัน แต่ก็เราก็สามารถฆ่าผีได้เหมือนกันไง แต่ตอนนี้ผมว่าน่าจะต้องไปช่วยเพื่อนแล้วล่ะ แล้ววิญญาณเพื่อนอยู่ไหนวะทำไมผมหาไม่เจอวะ เดี๋ยวต้องหาวิญญาณเพื่อนก่อนนะ วิญญาณเพื่อนอ๋ออยู่นี่ครับ และที่สำคัญเลยก็คือเราสามารถชุบเพื่อนได้ด้วยนะนี่เดี๋ยวดู แต่ตอนนี้ด่านใหม่ผมยังงงๆอยู่เลยว่ามันเล่นยังไงเอ้ยไม่สิแบบมันมีทางไหนบ้างอะไรเงี้ย โอเคนะเราก็ชุบเพื่อนได้ตามนั้นแหละ เฮ้ยเฮ้ยตกใจ <laughs> เฮ้ยโอ้โหชัดเจนเลย ชัดเจนเลยโอเคอ๋อประตูเอาไว้จุกแน่นอนเลยดูจากทรงแล้ว นะ เฮ้ยได้ยินเสียง เฮ้ยต้องไปช่วยว่ะผมว่าต้องไปช่วยว่ะโชว์ความแมนโชว์ความแมนเย้ย <laughs> เอางี้เลยเหรอ เอางี้เลยเหรอโอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยว เฮ้ยมันอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ย วิ่งวิ่งก่อนเลยได้ไหมเนี่ยวิ่งก่อนเลยวิ่งก่อนเลยวิ่งก่อนเลยจะไปโชว์ความแมนหันมา เฮ้ย อะไรเดี๋ยวเอ้ยทำไมขวางไอ้โกงเฮ้ยโกงโกง เฮ้ยอย่าโกงแบบนี้ดิมันไม่ดีเลยอ่ะเฮ้ย นี่เนี่ยไปละกูไปละ กูไปละ เฮ้ยไปไหนได้บ้างเนี่ยกูตายได้เลย เฮ้ยกูตายแล้วเนี่ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย อ้าวไม่รอดแล้ว แตก โอ้ผมยังงงทางอยู่เลยอ่ะ โอ้ตอนนี้เพื่อนกำลังเก็บวิญญาณเราอ่ะ เรานี่เป็นตัวถ่วงเหลือเกิน โอ้ยเกิดแล้วกูเกิดแล้วขอบคุณครับ ด่านนี้นี่เล่นไม่ค่อย เป็นจริงๆเราต้อง ลองค่อยๆเล่นไปนะฮะ แต่ตอนนี้ต้องทำพิธีก่อนตายต้องเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อน โอ้โหเพื่อนแตก เพื่อนตายผมว่าต้องไปช่วยเพื่อนแล้ว เดี๋ยวเรามานะ โอ้โหชัดเจนอะชัดมากเลยอะ ชัดมาก ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอ่าฮะโอ้ยโอ้โหมีการวินวอล์กไปด้วยเหรอ เล่นด่านนี้ไม่ค่อยเป็นเลยอะ เดี๋ยวต้องค่อยเล่นดูนะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เอ้ยติดติดโอ้ยติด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 ลิเอ้ยโอ้โห ทำไมโดนเลยวะนะทำไมยังโดนวะเนี่ยติดติดลิลี่ติดเลยครับตอนเนี้ย โอ้โหดื่มน้ำสักนิดนึง ไปครับเพื่อความว่องไวเพื่อความว่องไวเดี๋ยวก่อนเขาก็ยังไล่กูไม่เลิกเลยหรือเปล่า เฮ้ยมานี่อ่ะเฮ้ยมานี่อ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เดี๋ยวตรงนี้ตรงสวยสวยสวยเดี๋ยวมันไปมากกว่านี้ไม่ได้เหรอ เฮ้ยเขาไม่ไล่ผมว่ะ ไปไกลแล้วไปไกลแล้วไปไกลแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาต save stamina ไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่าไหมเพราะว่าถ้าผมโดนอีกสักทีหนึ่งก็คงจะแตก ขอบคุณเพื่อนมากเลยอ่ะ ชิบหายแล้วช่วยเพื่อนหน่อยไหม เพื่อนอยู่ ไปละกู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 ไม่อยากตายตอนนี้ เฮ้ยโอ้โหต่อหน้าเลยตรงนี้เลยโอ้โห ชิบหายแล้ว ให้เพื่อนเราไปโดน เฮ้ย
เพื่อนเอ้ย เพื่อนอยู่ไหน
เฮ้ยยามอย่าพูดเสียงดัง เดี๋ยวนะเราจะต้องไปช่วย ต้องเอาวิญญาณเพื่อนวิญญาณเพื่อนอยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่เหรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ โหวิญญาณเพื่อนแม่งทิ้งไกลเหมือนกันนะเนี่ย แต่ตอนนี้ผมไม่มีอาวุธเลยอะ เห็นไหมครับคนดูเห็นไหมฮะ ไปเลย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  ไปเลยล่องหนผีรีไว ไปหน่อยอ่ะอ๋อจริงอ้าวเหรอเจอเล่นคือ เป็นสวดไม่ได้เด้อ โอเค เกิดแล้วครับเกิดแล้วครับเกิดแล้วครับเพื่อนครับเกิดแล้ว เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งคน นะอันนี้ไม่เกิดแล้วนะอันนี้คือเราไม่สามารถชุบได้แล้วล่ะ นะไปแล้วไปเลยแล้วแบบไปเลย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 อะประมาณนั้นเลยอะ เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยให้ตายเถอะอย่างนี้เลยเหรอ ฮันเดเอามันไปไหนวะเนี่ยไปไหนต่อ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมไม่มี perk ซะด้วยสิมันก็อาจจะเล่นยากสักนิดนึงเพราะว่าตอนที่ผมเล่นตอนนั้นนี่คือแบบ อ้าว เฮ้ยโอ้โห ข้าวหลังโทรบอกกันบ้างนะแบบผีมาแล้วอะไรเงี้ย เนี่ยพอดีเลย ได้เล่นด่านไอ้นี่สมใจตัวเองพอดีเลย นะไอ้ด่านที่ตอนเล่น closed beta ผีเวลหนึ่งซะด้วยโอ้โหตานี้มีแต่คนเวลหนึ่งทั้งนั้นเลย นะมีแต่คนเวลหนึ่งทั้งนั้นเลยเว้ยเอาเว้ย เอาละบันเทิงแล้วครับตานี้ นี่แหละด่านที่คุ้นเคยที่สุดเนี่ยแหละครับด่านที่คุ้นเคยที่สุด พอดีเลยใครที่เล่นช่วง closed beta นี่น่าจะเข้าใจที่สุดแล้วล่ะ นะเพราะว่า closed beta มีแต่ด่านนี้แหละนะครับมีด่านเดียวเฮ้ยรู้สึกว่าผีอยู่ข้างบนนะ รู้สึกได้รู้สึกได้ เดี๋ยวผมว่าผมรีบไปเอาของมาทำพิธีกรรมดีกว่าเดี๋ยวนะเพื่อนทำอะไร โอ้โหเพื่อนคุ้มกันให้เหรอโอ้น่ารักที่สุดเลยดูดิโอ้ยน่ารักจริงๆเลย น้องเต็มโอ้เพื่อนตามปะเนี่ยเพื่อนตามปะดูก่อนโอเคเพื่อนตามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วติมติมติมอยู่ไหนวะติมเฮ้ยเขาไปไล่ติมว่ะ เดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าแถวนี้มันจะต้อง เฮ้ยเอาไงดี มาไล่กูดีกว่าไล่กูดีกว่าเพื่อนไล่กูดีกว่าอย่าไปไล่เขาเลยเขาคนดีมาก เฮ้ยชิบหายแล้ว <laughs> พาส้นตีนมาหา เฮ้ย เออ รีบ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 ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าเอ้ยผมเห็นแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเห็นเหรอเฮ้ยไปแล้วนะเจอกันเฮ้ยจุ๊บปุ๊บ ไม่ได้กินช่างหรอกนะเข้าประตูตรงนี้ก่อนผมว่าผีอ่ะไม่รู้หรอกว่าผมอ่ะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวคอยดู คิดว่าผมไปไกลแล้วล่ะ เห็นไหมโอ้เป็นอะไรที่แบบมันอยู่ในการคำนวณนะอยู่ในการคำนวณ เฮ้ยตรงนี้มีเข็มพอดีเลยนะติมเรากำลังเจ็บพอดีเลยว่ะ เฮ้ยตรงนี้ติม เอาไปให้เพื่อนดีไหม ผมว่าเพื่อนน่าจะ ผมไม่รู้เลยว่าเพื่อนติมอยู่ไหนวะ เฮ้ยติมอ่ะนี่เลย จัดไปนะครับจัดไปเลย จัดไปจัดไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่มาทำพิธีนี้ต่อเลย เอาละเอาละครับใกล้ละใกล้ละเฮ้ยติม มันจะเต็มหลอดอยู่แล้วกูใกล้ความจริงอยู่แล้ว เอาแล้ววะเสร็จไปละหนึ่งครับ มาเราก็ทำพิธีต่อไปเฮ้ยเดี๋ยวเสียงคุ้นๆว่ะเฮ้ยชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทำผม เอา ผีไม่มาเหรอ เพื่อนทิ้งของไว้ให้เอาละกูเห็นแล้วหนึ่ง นะครับกูเห็นแล้วว่ามีคนเป็นวิญญาณแล้วหนึ่งครับเพราะฉะนั้น เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยแล้วทำไมต้องเป็นกูล่ะเพื่อน no มุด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 ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ย ยังไงดีโดดลงไปเลยลงไปเลย เก็บวิญญาณเก็บวิญญาณเก็บวิญญาณโอเคตรงนี้สวยพอดี นะฮะพอดีพอดี ชุบชุบรีบเกิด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 เร็ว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  ฮะมันต้องรีบจริงๆอะส่วนตะปูเอามานี้เดี๋ยวกูใช้เอง นะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำพิธีตรงนี้แหละ ให้เสร็จสิ้น และมันทำไมต้องเป็นตรงนี้วะโอ้ยกูเบื่อเหลือเกิน เฮ้ยเอ้ยเจอไปแล้ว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  เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ย เขาไปไล่เพื่อนไล่เพื่อนไล่เพื่อน สักที ทำไมต้องเป็นทางนี้อย่าบอกนะ มันทำไมต้องเอาคนอื่นโอเค เฮ้ยผมว่าผมไม่น่ารีบหรอกแป๊บนึงนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยต้องช่วยว่ะ ช่วยไหม เฮ้ยแล้วทำไมไปไฟกับผีอย่างนั้นนะ เรียบร้อย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เชื่อไหมว่าผมโดนไล่กูว่าละ เอาละกูว่าละ โหไล่ไม่เลิกไล่ไม่เลิกไม่เลิกเลยเหรอ ฮะไม่เลิกเลยเหรอไอ้ชิบหายทันปะเนี่ย แล้วไป <laughs> แม่งโคตรหลอนเลยเอาจริงๆอะขนาดจะเล่นขนาดตัวเองเล่นมาตั้งนานแล้วก็ เล่นตอนช่วง ยังไงโค้ดเบต้านะ ตอนตัวทดลองอะและก็มีคนเป็นวิญญาณอีกหนึ่งคนนะฮะ ซึ่งพิธีกรรมเนี่ยเสร็จไปแล้วแค่หนึ่ง ผมขอให้ไอเนี่ยได้สักทีได้ไหม เพราะผมรู้สึกโลกกับสิ่งนี้มาตั้งนานแล้ว มึงไล่กูเหรอโอ้ย อย่าเพิ่ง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 เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไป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 หนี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 รอใครตัดริบบิ้น อุ้ยเสียงไปไล่ข้างล่างว่ะ น้องต้องเกิดแล้วล่ะเพราะว่า นะ น้าจะไม่รอดละ เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้าก็ตายตาม นะเทพติมไปแล้วนะ เฮ้ยเอาไม่วิ่งล่ะเอา ทำไมไม่วิ่งตั้งนานแล้ว เอาไว้โดนไปแล้วหนึ่งที เฮ้ย เฮ้ยอ่ะเข้าตัวเข้าตัวเอ้า เขาทำไมไม่ไล่ผมวะ ไปไหนแล้วอะ ทำไมมันถึงไม่ไล่เหรอ สงสัยมันจะมีเหตุจำเป็นนะฮะ เราว่าเรามา ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับโอเคตอนนี้เราก็กำลังโอ้น้องมี skin ด้วยเหรอมีกระเป๋าเป้ กระเป๋าอะไรนะกระเป๋าย้ายบ้านเลยปะเนี่ย เอาเว้ย เฮ้ยใจเย็นมา เดี๋ยว ชิบหายแล้วโอ้ยทำไมต้องเป็นผมอ่ะทำไมต้องเป็นโอ้โหแม่งมีการโยกย้ายสะโพก ฮันแน่ อย่า จะ ไปละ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 ผมว่าผมต้องรีบไปแล้วล่ะ เข็มต้องได้เข็ม ต้องได้เข็ม ต้องได้เข็มแล้วโอ้ยเข็มขอใช้เลยละกันได้ไหมขออนุญาตเห็นแก่ตัวนิดนึง นะ <laughs> ขออนุญาตเห็นแก่ตัวนิดนึงเฮ้ยผมว่าไอเนี้ยจำเป็นต้องใช้แล้วล่ะ โอเค ผีอยู่ข้างล่างครับ เหมือนผีจะขึ้นมาทางผมยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ชิบหายมาต่อหน้าเลย เฮ้ยเฮ้ยทำไรอ่ะเฮ้ยทำไรอ่ะทำไร เฮ้ยเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้ ผมว่า ท่านแน่ เห็นไหมเล่าเห็นไหมเล่าเห็นไหมเล่าบอกแล้วว่าต้องมา ผีไปไกลมากเลยเอ้ยผมเล่นมาตั้งนานผมลืม mark เลยว่าแบบเฮ้ยผีอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ คนเนี่ยนะฝั่งคนเนี่ยเล่นยากนะครับเพราะฉะนั้นเราพันไว้ก่อน นะพันไว้ก่อนพันไว้ก่อน โอ้โหเห็นไหมครับ จะชนะไหมเนี่ย พอดูจากทรงแล้วเขาก็ไล่ไป ไปแล้ว ขอไล่ใครวะผีอะ ไม่ได้ไล่ผมเนาะ งั้นเราก็ไปต่อเถอะ ใกล้ถึงความจริงแล้วเว้ย เฮ้ยเอาแล้วเว้ย เอาเว้ย ผีอยู่ไหนอะทำไม จะหนีเลยหรือจะฆ่าเลยดี หนีไหม ถ้าสู้ ลำบากนะ เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าจะหนีเลยไหมนะครับเพราะว่า กูว่าหนีเหอะ ประตูอยู่ไหนนะประตูยังไม่เกิดเลยอะ นู่นครับประตูอยู่นู้นนะ ประตูอยู่ชั้นบน เฮ้ยน้อง น้องไหวไหม โอ้ผมว่าน้องไม่น่ารอดแล้วล่ะ น้องตรงนี้เลยน้องเอ้าเดี๋ยวเปิดประตูให้แล้วเนี่ย น้องไปไหนแล้ววะ ไปแล้วนะ <laughs> อ้าวแล้ว ยามไม่เดินเข้าไปเหรอไหนดูซิว่าน้องจะรอดหรือเปล่าเนี่ย ผมนึกว่าน้องเห็นไงนึกว่าน้องเดินตามอะไรอย่างนี้ ผมว่าผมหนีเลยแล้วกันเฮ้ยดูดิผมว่าน้องฆ่าผีได้ว่ะ เฮ้ย กูไม่น่าพูดเลยว่าบอกว่าน้องฆ่าผีได้ โอ้ยรู้สึกผิดเลยแบบทำไมไม่ไปช่วยน้องอะไรอย่างนี้รู้สึกไม่แมนเลยอ่ะ โอเคครับผมก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใครอยากให้ผมทำ Home Sweet Home อีกก็คอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm